สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเกมพะแบงค์นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับ วันนี้เราอยู่กับอาวุธพิเศษนะครับ อีกหนึ่งชิ้นที่ไม่ค่อยจะมีคนเล่นกันนะครับ จะเรียกว่าไม่ค่อยเลยแทบจะไม่มีคนเล่นเลยนะครับผมเนาะ เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่ เท่าที่ผมเล่นมานะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมเนาะ อาวุธชิ้นเนี้ยเขาจะเรียกกันว่าอารมณ์เหมือนระเบิดแก๊สน้ำตานะครับผมเนาะ นั่นก็คือตัว CS นะครับผมนั่นคืออาวุธ CS นะครับผม เนาะรายละเอียดของไอเทมเนี่ยใช้สำหรับการควบคุมสถานการณ์ เป้าหมายในระยะจะรู้สึกร้อนอย่างรุนแรงและมีน้ำตาไหล การหายใจติดขัด และไม่สามารถมองเห็นได้ส่งผลกระทบให้สมรรถภาพ ศักยภาพในด้านต่างๆ ลดลงทันที อันนี้คือคำอธิบาย ถ้าใช้งานจริงอ่ะใช่ครับผม ใช้แบบในโลกความเป็นจริงนะ <laughs> ใช่ แต่ในโลกของเกมเราเนี่ย หลังจากที่เราใช้ไปแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ไม่ได้มีผลอะไรกับฝ่ายศัตรูมากนะครับ ก็มีแค่ทำให้ศัตรูเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ภาพ มัวประมาณว่าตาลายอะไรอย่างเงี้ย ภาพมัวนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมคงเห็นเองก็บอกไม่ถูกนะครับผมเนาะซึ่งมีผลแค่นี้แหละ ค่า status ของผู้เล่นที่โดน แก๊สตัวเนี้ย หรือว่าแก๊สน้ำตาตัวเนี้ย ก็ไม่ได้ลดนะครับ ก็คือทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังเดินเร็วยังยิงแม่นเหมือนเดิมนะครับถ้าคุณกะถูกนะครับ มันก็ไม่ได้ยิงยากนะครับก็เล็งเป้าไปเป้าแดงขึ้นก็ยิงได้เลยนะครับผมก็เล็งไม่ยากครับผมนะ ซึ่งอาวุธชิ้นเนี้ยก็ไม่ได้รับความนิยมนะครับ ไม่มีคนเล่นเลย ผมว่าถ้าจะให้ดีนะ ถ้าปาแก๊สตัวนี้ไปแล้วอ่ะใครที่โดนแก๊สตัวเนี้ย ให้สลับทิศทางเมาส์กับสลับการเดินผมว่าน่าจะเข้าท่ากว่า เช่น ถ้าเราเอาเมาส์ขึ้นมันต้องขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าใครที่โดนแก๊สเนี้ยสถานะของมันเนี่ยอยู่กี่วิก็ว่ากันไป ถ้าคุณเอาเมาส์ขึ้นมันจะเป็นลง ถ้าคุณเอาเมาส์ลงมันจะขึ้น ถ้าคุณเดินหน้ามันจะถอยหลัง ถ้าคุณเดินถอยหลังมันจะเดินหน้า อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าถ้าแก๊สตัวเนี้ยมันมีค่า status ที่มันลดตัวเนี้ยที่มันสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดสถานะนี้ขึ้นได้ชั่วขณะหนึ่งสักวิสองวิเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับผมเนาะซึ่งใครเห็นกับผมก็เม้นไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมเนาะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย